เอาคือว่ายายจืนมารับเชิญมื้อนี่ไอ้แม่ยายสอนท็อปไลน์ก็มาเด้โทรหาบางเว้นว่าเจ้าภาพให้มาซอยงานมาปะทะยายแหลมพะนะว่ายายจืนมานี่ล่ะเออ คือว่ามาจะอยู่ทางไหนบุ
บอกเลยไอ้สิเอาอันรถไปไอ้สิเอา
เอ้าเอ้า
ว้าย
โอ้ย
สวัสดีจ้า
หวัดดียายจืนหวัดดีหวัดดีโอ้
ไปจังใดมาจังใดพี่น้องเพื่อกระสงสัยสงขุนเนาะ
ย เออโอ
เอ้ อ
ยบ่ให้มากกับมาเนาะ
คือ คือจังซี
บ่ต้อนรับได้มื้อนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคด
เอาซะว่าจืนแม่มันแฉะมันจืนบ่อยากอยู่บ่อยากสภาพบ่อยากก็ยังว่าสาวน้อยปลอดฝน
ว่า อันนั้น อันนั้นมันเป็นหมองอื่นดอกหมองหมองนี่มาแต่จืนแต่ว่าหางบ่จืน
เออ เออ
เพราะว่า อันเจ้าภาพ โทรไปด่วนๆเลย เดี๋ยวนี้รถก็จอดอยู่งานสวนภูมิพุ่นอ่ะ
โอ้โอ้ป้าปานนั้นบ่
เออเอารถคันเดียวแล่นจันทร์เลยมือเนี่ย
รถจอดอยู่ในพุ่มเจ้าขี้สร้างมาบ่เห็นได้สร้างมาบางเล่นนี่บางคำเนี่ย
ขี่ ขี่สร้าง
เออ
ขี่ห่วงมันแหมมันโยน
เอาเจ้าไปจะไหนมาจากยังไงโอ้
คือเจ้าภาพเพิ่นว่าจังซี่ไม่ใช่จืนเจ้าอยู่ไสว่าซั่น
ย เออ
เออ สิไปงานอันอยู่สุวรรณภูมิ
อืม
ร้อยเอ็ดห้วยเจ้ามาขึ้นเวทีสาวหน่อยให้แน่เป็นหยังว่าซั่น
อืม โอ้ป้า
ห้วย ข่อยสิไปจังไดมาจังไดบาดนี่เฮ็ดจังไดล่ะว่าซั่น
อืม
รถเจ้ามันเป็นจังได
ไม่รู้ว่าคนมากคนน้อยนะเอมี่ท่านนั้นก็ใส่เลยลูกถือว่า
ก็เลยบอกว่ากิ เอา
test
กิโลละห้าลิตร
โอ้เออเออ
รถข่อยนั่นน่ะ
โอ้กิโลละห้าลิตร
เออ
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าเออเอาพอสิให้ได้อยู่ดอกว่าซั่น
ปาดกิโลละห้าลิตร
ก็เลยพากันมา มากับเพิ่นมาผู้หนึ่งผู้เดียวเด้
เอาคือว่ายายสอน
ยายสอนก็มา
เอออยู่ใสมายายสอนอยู่ใส
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เราเราไปรถจะข้าวก่อนว่าซั่นว่า เราลืม เราลืมอุปกรณ์เราอยู่เทิงอยู่เทิงรถ
เพิ่นโทรหาบางเว้นนี่ล่ะ
อืมอืม
เออโทรหาบางเว้นมามาเจ้ามากับผู้ใดยายมามามากับยายจืนยายจืนไหนยายจืนดอทคอมอ๋อเดี๋ยวตีสะดอกเออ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 สะดอกเออ
หัวก็แตกด่าแล้ววังหนึ่ง
เห็นแล้วบ่เห็นผู้หนึ่งผู้นอนแล้วบ่
ยัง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 
เอาอีนี่ว่าท่านได้เห็นกันบ่
บ่ทันเห็นกันหัวก็มาหางนางลงเนี่ย
บ่
ยังว่าไพ่ตรงปุ๋ยอาญาอาญาเขามานี่
เขาทำอะไรกันทำอะไรกันนะฮะ
นั่น
เฮ้อ
ไม่ขออนุญาตผมเลยเนี่ย
เอา
เสียงไผเสียงปะบ่
อะไรเนี่ย
เสียงปะยางมาตัว
เออท่านประยังบ่
ทัดปะยาง
เออเออเออ
ข้างหลัง
เออเดี๋ยวบ่ครับผมครับ
ทำอะไรทำอะไรกันล่ะฮะ
นั่งคุยกัน
เอ้าไม่ไงสอโอ้โหยนี่ก็ได้
สวัสดีค่ะ
เออ
ร่วมกันเฉพาะวิทย์ช่วงโควิดนี่แหละค่ะ
ถามหาอยู่มาหันเนี่ย
ไปเหี่ยว
เออ ว่าคือว่าไปรถไปหยังคือว่าไปเหี่ยวอยู่รถบ่
ไปเหี่ยวแล้วแล้วเหี่ยวใส่ล้อรถ ไปเหี่ยวแล้วแล้วก็เลยไปแล่นไม้ได้สองไม้
เออคือว่าเพิ่นโทรหาผมบางเม่นยายจืนเพิ่นว่าสิมาเล่นอันนั้นสิวรรณภูมิ
เออ
เออเจ้าคนสิขอขึ้นก็ได้ทุ่มก็ได้เจ้าสิขึ้นทุ่มยังก็ต้องเปิดมันหมอลำเปิดงานก็สามทุ่มแล้ว
เออ
เออ
ต่อร่องเลยสองทุ่มครึ่ง
โอ้สองทุ่มครึ่ง
จ้า
โอ้สองทุ่มครึ่งสี่สี่เรียน
สามสามทุ่มเจ้าภาพเปิดงาน
โอ้กินเข่าวไปได้มั้ง
บอก
กินแล้วกินแล้วไปเฮี้ยนเจ้า
วาดกินเข่าวไป
กินแล้ว
ภาพแล้ว
โอ
คันว่าท่านได้กินก็สิบอกว่าไกลมาหยังบ้านเจ้าภาพแต่เด้อเด้อ
้
กินแล้วเรียบร้อย
อีหลาอีหลามาหาอย่าคนแน่มาแต่เอาน้ำมาปลาหน่อยเร็วน้ำปลาหน่อยน้ำกับน้ำกินโคกกินหยังบ่ล่ะมันสิกัดกระเพาะเนาะเฒ่าแล้วเอาน้ำเปล่าครับไอ้นมไวตามิว
แมนแมนแมน
เออวีโอก็ได้
นมไวตามิวสองน้ำเปล่าสองเออผู้เฒ่าก็กินนมด้วยไปหากินน้ำโคกมันสิกัด
เพื่อนคันเห็นแต่ละเรียบปากก็ท่านเรียบเรียบทำอย่างนี้
เอายังคือเรียบปากเรียบเรียบ เอาเอายังคือเรียบปากเรียบเรียบ
อ่า อันน้ำเก๊กฮวยบ่มีบ่
เรียบร้อยได้สันมานี่
ให้ ให้เขาไป เอามาอยู่
อยู่นี่เขาจะมากินน้ำแกงไว้ตัว
เออ อยู่นี่เมื่อกี้นำนำโอเลี้ยงนำบักตูมไอ้ไหมไอ้ไอ้ไหมนำบักตูมมันว่า
เออให้ไหมว่าน้ำบักตูม ตูมแน่ไอ้กิน
เออ
เอ๊ะ
เอาสอนไปด้วยคือคือว่าคือแถว
อันนี้
ถ่ายถ่ายไล่สดหรืออหยังนี่
เออคือว่าคือแต่
บ่เออเออบันทึก
โอ้มันคือ
เออ บันทึกสิไปยัง
อันมองใดมันไปกระทบกระเทือนไอ้ตาดอดเลย
บ่บ่กระทบบ่กระทบผมว่าเราเปิดวงทั่วให้กำลังใจอ้ายเล่า
บ่ มือ
บอกกระทบแต่แล้วอาจจะกระทืบก็ได้
โอ้ยแต่ว่าไป รถไปติดลมแม่ใหญ่มองสามที่ติดตามไอ้แล้วจนฮอดตีหนึงยังไม่ทันได้เรียนอยู่
มื้อวานนี่
อืม
ขึ้นว่านนี่ไปอำเภอกุดบาก
อืมอ่าคนบาทสกลนครอยู่ทั้งเขาน่ะ
สกลนคร คำมอดเราบันขึ้นบ้านใหม่
โอ้โอ้โอ้
ว่าสิบ่ได้มาเด้อเนี่ย
เอางานนี่บ่
งานเนี่ยบ่รู้เรื่องซ้ำเด้
เออ เอา
เสียงโทรศัพท์ดัง
แม่ม เดี๋ยว มันคือนกมันมันคือนก มันคือนกตีดเพียงเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง
นกแก้วมาคอ
เสียงโทรศัพท์ดัง มาเดี๋ยวนี้บ่มาบ่ได้มันอยู่
เออ
เออ
ใกล้กันหีฟ้าวมาพะนะ
เออ
โอ้สันดอก
เอาบ่
ปกติเราสิไปกับพ่อใหญ่ศรีทน
เออ
โอ
เออ ไปน้ำกันกับพ่อใหญ่ศรีทนแมน
้แต่ไปรับงานน้ำกันนั่งเชีย
อ่า
บัดนี้สอนก็เลยว่า
พอดี สีต้นเราไปหามโนรา
อืม โอ้ยเนาะ โอ้ย
บัดนี้เราก็เลย
พอสิกลับบ้านพอดีก็เลยชวน
อัน เรากลับบ้าน เออเพิ่นนี่ก็สิกลับศรีสะเกษ
อืม
จะเกียรติ
โอ
พอดีเพิ่น้ ฮู้จักกับเจ้าภาพบัดเนี่ย
ไปหู้จักไอ้ายแล้วจะไหนหัวเจ้าภาพจะไหน
เออเอาเว้าสู่เพิ่นฟัง
กินเหล้าพ่อครับ
โอ้
เรื่องมันก็ไม่อะไรหรอก
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องไม่อะไร
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรยาวเลยใช่ไหม
อืมขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณมาก
เออ ก็เลยโทรว่าไปไปก็ไปสันดอก
เออ
แต่ว่าเขามีงาน
ยายจืนมาตั้งแต่กุดบากคุณน่ะเดี๋ยวเนี้
มาจากกุดบาก
มาน้ำกัน
นี่มาน้ำกัน
โอ้โอ้มานำกันอยู่แล้ว
ครับ
มานำกันอยู่แล้วอืม
เออ ก็เลยว่า ก็เลยว่า เอางานนั่นอยู่อันสวนภูมิเด้ว่าซั่นคันเฮาไปซอยโตโตต้องไปซอยเฮาซะแล้วบาดเนี่ย
อืม เออ
เอาแห้ง เอาแห้ง
เอาแห้งกันซะเด้
โอ้ที่แรกที่แรกผู้นี้เอิ้นผู้นี้ไปงานกุดบาก
เออ
บัดบินลงมาจากกรุงเทพ
บ่บ่บ่ ไอ้มอดเอิ้น
ไอ้มอดเอิญ
ไอ้มอดเอิ้น
วันนี้ผู้ดีเอิ้นมาพี่
มาสุวรรณ
เออ
บ่แมนไอ้มอดนี่เป็นศูนย์กลาง เอิ้นทั้งผู้นี้แล้วก็เอิ้นผู้นี้
ไป
แมน
ไปพ้อกันอยู่กุดบาก
กุดบาก
เออ แล้วบัดนี้ก็เลยว่า อันสิมางานสุวรรณผู้เดียวแต่ว่าผู้นี้ผัดหูจักกับเจ้าภาพทั้งพี่
อ่า อ่า
โอ
เจ้าภาพทั้งพี่ก็เลยว่า
้
ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้เว้าเว้าไปเว้ามาจักตาไผสิออกก่อนกันเด้อ
มาขึ้นเวที มา มาขึ้นเวทีไอ้ายไปซอยข่อยแน่ว่าซั่น
เออ
โอ้ก็เลย
เอาขั้นโต
เว้าไปเว้ามาจักตาไผสิออก
ส่วน
เออขั้นโตสิซอยขั้นสิโตขั้นโตให้อ้ายไปซอย
ก่อนกัน
ตัวก็ตกไปซอยไอ้าย
ตัวก็ต้องซอยอ้ายคือกันเพออย่างมันมีนักร้องมันมีตลกเลยน้ำกัน เออ นี่ล่ะก็เลย เอา สมพ่อกันมันพ่อแก้ว
โอ
มันเป็นไหน
ก็เลยว่าเอาต่างคนต่างซอยเอา
้
คันได้ไหมไทยสิวางไหนคันได้ไหม
เท่าไรก็สร้าง
เออ
ไทยเราสิวางไหน
เออในราคานี่ล่ะ ต้องแบ่งกันเด้
สามร้อยเนี่ย
สามร้อยเนี่ย
เออมาจากกุดบากเนี่ย
แบ่งกัน
โอ้
มีบักตูมเวลาน้ำบักตูมน้ำบักตูมมีบ่
เออ
นี่บำรุงร่างกายเลย
เออ
อันใจเนี่ยจะกินเนาะ
เอาไม่จืนบ่มาจะเป็นยังไงไอไอไอสุขภาพร่างกายเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนี่ย
เอ่อสุขภาพร่างกายเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาอยู่
อ่า
สามารถรับการรับงานได้ทุกหม่องทุกบอนไปได้
โอ้ไป
ขับรถเอง
ซอย อ
อ่าแล้วก็อีกจังหนึ่งก็เวลาพักผ่อนมันก็หลายเดือนหนึ่งสิมีอยู่บ่ขอหลายดอก
ื ม
ขอจักสิบงาน
อืม
จีบมัน
อ๋อหลังจากนั้นให้เป็นพักผ่อนย้อนหำ
แม่นพักผ่อนพักผ่อนสุขภาพนำ
แต่แต่ถ้าไม่ซื้อมือก็เอา
คันมีซุมือก็เอาแต่ว่าจักสิไหวบ่ไหวงานสองงานสามจักสิไหวบ่
เสียงอาจจะแหบใจ
แม่นแล้วก็อีกจังหนึ่งร่างกายเฮาต้องขับรถเองพร้อม
พอดีอันตราย
เวลาพักผ่อนน้อย
มาเจ้าน่ะขับรถมาเอง
แม่น
มา
ครับ
ยายต่อมยายหยังก่อน
ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีหยัง
ตอม
เดี๋ยว
เออเออยายต่อมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ผู้ไปซิดป่าน้ำกันบ่ผู้เก่าวะ
เดี๋ยว
ผู้เก่านั่นล่ะ
โอ้เออเดี๋ยว
กูก็ครับผู้เดียวจะมาจักปีคือบ่ตกใจ
เออ
เจ๊เจน
พูดนึกกับอุ้ยกัตั้งถามอยู่บ่เลี้ยงความก็ไปซิดเบ็ดกับยายแหลมตั้งเกี่ยไปซิดเบ็ดไปพ่อกันอยู่หนองอยู่อยู่ไสก่อนเอ่ออยู่
เออ เออ อันอยู่อันเคลื่อนน้ำพัน
พูนน่ะอยู่ทางพูนน่ะ
เคลื่อนน้ำพันทั้งสังคอม
เออก็เลยถามว่าเมียผู้เก่าบ่
โอ้ยผู้เขาผู้เขา
ผู้เก่าบ่บ่บ่
เออเออเอาว่ามาบัดนี้เอาหูอย่างแล้วเออเอาบัดนี้ว่าจะได้บัดนี้
ผู้เขา ขับรถเองคือกัน
เคยมี
เอาเจ้าก็ขับรถมาสินี่
นั่นบ่ตกใจ มันบ่ได้อะฟินมัน
มันไกลแล้วมันไกลแล้ว
อารมณ์มันบ่ได้
มันกายเด้
มันมันไกลมันไกลมันไกล
ขับรถมาผู้เดียวก็
โอ้อ้าวอ๋อ
นั่นสวัสดีแล้ว
พอแล้วมาเอาเดี๋ยวเนาะ
ไปแล้ว
อ๋อพอแล้วเนาะ
วันนี้เนาะพอกันแล้วล่ะเนาะ
มาได้มาสามคนเนาะ
หลายหลายโยมมาแล้ว
อ่า
มาหมด
บัดนี้มาหยังก่อนมามื้อนี้
อันมาซอยเจ้าภาพเจ้าภาพ
มาซอยมาเฮ็ดอีหยังบัดนี้
ก็สิ
ร้องเพลงกันเล่นเว้ากันนี่
ร้องเพลงก็สิเว้ากัน
ก่อนหมู่เจ้าเปิดวงแหม
ก่อนมื้อเจ้าเปิดวงน่ะ
ว่าผู้ใดให้ร้อง
เอาเจ้าภาพ
โอ้เอาเจ้าภาพ
มาสั่นเพิ่นบ่ใจายเลยเพิ่นว่าถ้าบ่ให้ขึ้นบ่ใจายเลย
โอ้สิมาร้องเพลง
คู่ไว้ก่อนคู่
อันยายอันยายกินกับยายสอนมันขึ้นหรือว่าแล้วแล้ว
ไม่ใช่เจอกันสิมาร้องเพลงดิ
ร้องเพลงนำเนี่ย
สิมาร้องจะได้แต่ยายแหลมก็ไม่ได้ร้องอยู่นี่
เอาบ่ยากไม่อยู่น้ำผู้ใดผู้นั้นได้เปรียบ
เครียดได้นั่นไม่ร้องเพลงเครียดได้นั่น
แมนอยู่
เครียดบ่เจ้าอยู่น้ำกันเครียดบ่เอา
ป๊าด
เออเอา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 
เห็นกูเป็นจังได
เออเออนี่ละอันนี้เลย
กูก็แต่งก่อนล่ำกูก็แต่งเพลงกูก็แต่งได้
เออ เออนี่ละนี่ละ
ยามกูอยากล่ำเป็นหยังจังบ่ให้กูล่ำ
เออเออ
ยามกูอยากร้องกูว่าขึ้นก็ว่า เจ้ามันเฒ่าแล้ว
เออ
เออ เจ้าร้องไปมันก็บ่คือวัยรุ่นเขา
นี่อะ
เครียดแหม
นี่
ย้อน
นั่นก็ว่าคือกันนี่บ่
เอาเรื่องจริงตัวนี้
เรื่องจริง
เรื่องนี่ก็เครียดดีดูดิ
เพลงกูก็แต่งเพลงกูแต่งกูก็บ่ได้ร้องพะนะคันกูร้องขึ้นก็ว่ากูอันสิทธิ์ลิขสิทธิ์เขาพะนะ
เออ
แต่ว่ามีเพลงนั้นเด้อคอยร้องอยู่
เพลงหยัง
เหม็นอย่างนี้ตรงนี้ไปอยู่ชายแดนหนีให้ไกลสุดแสนคืนอยู่ตรงนี้เหม็นหูตายแน่
กาวันหนึ่งนะ
อ่ะ
เอกลักษณ์จะให้เราอย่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 าปล่อยเราให้เราลองเนี่ยอันเนี้ย
เออ
ท่านที่ฝากรถ รีบไปเอารถที่ฝากไว้
เออ
ทั้งสามล้อและมอเตอร์ไซค์ให้ไปเอาไวๆรีบไปเอารถ เดี๋ยวนี้กรรมการจะรีบกลับบ้านกันหมด ท่านจึงบอกให้ไปเอารถ เพราะเดี๋ยวนี้หมดเวลาฝากแล้ว นี่เพลงเอกลักษณ์เรา
โอ
บ่มีผู้ใดร้อง
้
มีเราเป็นผู้เดียวร้อง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาหันหลังมาเว้นนี่ไปไปขอมาลองมาไอ้ยังไงผมเปลี่ยนคนเกรงเกรงรักเกงนะแม่
เขา รักเกรงนะแม่เกรงเอง
เกรงเกรง
ช่วยเหลือก็เกรงเอง
แต่แค่เอาอีทีบางแม่นเนี่ย
เออ
ต้องเพลงจังซี่ล่ะเชื่อย่ายมันเพลงจังซี่ล่ะมันสิมา
เออ ผมเป็นคนเกรงนี่แหละ
แมนแมนแมน
นี่อยู่หันคือกัน ผมเป็นคนเกรงเลงเฮ็ดหยังอยู่กับสร้างแล้วสิเกรงเกรงรักเกรงนะแม่เกรงเกรงบ่ละหัวได้ป่ะนี่ ลองลอง
อารมณ์ดีเห็นป่ะ
เออลองเลยเฮ้เฮ้เลยจ้ะ
โอ
โอ้ยลืมตัง
้
เดี๋ยวเจ้าภาพมันมาแล้ว
อ๋ออ๋อนี่มาโอ้ นี่นี่โอ้สวัสดีครับ
ว่าข่อย
นี่ละนี่ละ
ตาเจ้าภาพสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
อันขอบคุณไผแน่บอกแน่
โอ้ สุดยอดฮะ
ขอบคุณไผแน่
อ่าขอบคุณเสีย
ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ ที่ว่าจ้างสาวน้อยเพนแพงมานะครับ พร้อมนะครับยายจืนนะครับสุดยอดนะครับ
ยายเจือนยายสอน
แม่นะครับยายจืนยายสอนวันนี้มาห่วมงานมา มาเจอยายแหลมนะเอามานี่
ลืมซื้อกล้วยมาฝากแล้ว
เนี่ยยายแหลมเหรอ
ฮะ
ลืมซื้อกล้วยมาฝากแล้ว
เอายายแหลม เอายายแหลมหาเนี่ย
เอาบ่ให้
อันนี้
จ้า
หลานชายตำรวจอยู่
โอ้โอ้มา จ้า
บุรีรัมย์
สุดยอดครับ ขอบคุณครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิภาพแหยายแหลมครับ